โปรแกรมระบบจัดการบัญชีบ้านแชร์สวัสดีค่ะ วันนี้แนะนำเรื่องภาพรวมของโปรแกรมนะคะ ภาพรวมจะบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ ภาพรวมจะเริ่มจากสรุป รายรับรายจ่ายนะคะ ที่เท้าจะรับวันนี้ก็จะเป็นตารางแบบนี้นะคะ การแสดงผลเนี่ยแล้วแต่เราจะหดหน้าจอเล็กใหญ่ยังไงหรือใช้บนอุปกรณ์อะไรนะคะ ก็จะสามารถ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูได้นะคะ ก็จะเป็น รายรับรวมรายจ่ายรวม แล้วก็สรุปยอดแล้ววันนี้เท้าบวกหรือลบต้องชดเท่าไหร่ ถัดไปนะคะ จะเป็นรายการความสมบูรณ์ของข้อมูล ดูตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทั้งเท้าและเลขาเนี่ยจะทราบเลยว่าเราทำงานผิดพลาดหรือขาดข้อมูลในวงใดหรือไม่ ผู้เล่นวันที่ประจำงวดใส่ครบไหม ดอกบิด ใส่ครบทุกงวดไหม ยอดส่งวงขั้นบันไดใส่ครบไหมนะคะ ต่างๆนานา ถ้าเกิดเจอวันที่ซ้ำซ้อน เช่น รันวันที่ไว้ผิดใส่เดือนไว้ผิดหรืออะไรเนี่ย ระบบก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นรายงานของยอดมือเป็นมือตายของแต่ละคนนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะยอดสรุปซึ่งเรากดเนี่ยสามารถที่จะจัดเรียงได้เลยนะคะว่ามือบวกสูงสุดในบ้าน หรือมือลบสูงสุดในบ้านเนี่ยคือใครนะคะ เมื่อเรากดสรุปแล้วนะคะ ก็สามารถจิ้มที่ชื่อหรือรูปเนี่ยค่ะจะให้ดูเป็นรูปภาพนะคะว่า คนคนนี้ค่ะคุณเอจิตราเนี่ยข้อมูลณวันนี้วันที่1พฤศจิกาเนี่ย รายการมือเป็นเขามีอะไรบ้างรวมเป็นยอดเท่าไหร่รายการมือตาย อะไรบ้างรวมเป็นยอดเท่าไหร่แล้วก็จะมีสรุปมาให้นะคะข้างท้าย ว่า สรุปแล้วคิดเป็นมือเป็นเนี่ย 32% นะคะมือตายเนี่ย 67% นะคะมือตายเนี่ยสูงกว่ามือเป็นเท่าไหร่ก็จะสรุปไปให้พร้อมกับมีกราฟด้านล่างนะคะเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าคนคนนี้เนี่ยมือเป็นมือตายเขาเป็นยังไงนะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องยอด balance นะคะ จะมีทั้งเป็นแบบตัวเลขนะคะ มีทั้งเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่ามือเป็นมือตายเขากี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไง ก็สะดวกสำหรับเท้าที่จะดูนะคะว่า top 10 มือตายเนี่ยคือใคร top 10 มือเป็นคือใครนะคะ รายงานถัดไปที่จะเห็นได้ในหน้ายอดนี้ก็คือว่าในหน้านี้ก็คือว่ายอดมือเป็นมือตายรวมของบ้าน เมื่อกี้นี่เป็นรายบุคคล อันนี้เป็นยอดรวมในบ้านเราเนี่ย มีมือเป็นเนี่ยรวมๆแล้วเท่าไหร่ มีมือตายเนี่ยรวมๆแล้วเท่าไหร่ สรุปยอดออกมาว่าเป็นตายอะไรมันเยอะกว่าอะไรคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ยังไง พร้อมกับมีรูปกราฟแสดงให้ดูนะคะ เป็นภาพรวมของบ้านนะคะ เมื่อเวลาเราเห็นว่าเอ้ยมีมือตายเยอะๆเนี่ย เราต้องไปเจาะแล้วนะคะว่าใครที่เป็นมือตายตายเยอะไหม เราต้องแจ้งเขายังไง ระวังเขายังไง หักท้ายเขาอย่างไร หักจบวงเขาอย่างไร เพื่อลดความเสี่ยงของบ้านนะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบอกข้อมูลวงแชร์ภาพรวมว่าบ้านเราเนี่ยมีวงอยู่ทั้งหมดเนี่ยกี่วงแบ่งเป็นบิดดอกตามนะคะ ดอกตามขั้นบันได ลดต้นนะคะ กี่วงนะคะ เป็นวงที่ออฟไลน์ก็คือวงที่จบแล้วแล้วเราออฟไลน์ไป หรือวงสร้างผิดแล้วออฟไลน์ไปเนี่ยจำนวนกี่วงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นยอดรวมทั้งหมดก็คือทั้งวงที่ออฟไลน์ออนไลน์เนี่ยมันทั้งหมดกี่วงในบ้านเรานะคะ ถัดไปนะคะวันที่กิจกรรมวงแชร์ วันที่กิจกรรมวงแชร์เนี่ยถ้าเรา ทำหน้าจอให้มันกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะเห็นฝั่งซ้ายเป็นวันที่กิจกรรมวงแชร์ก็คือวงที่เดินในแต่ละวันนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยมีวงอะไรบ้างแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่จบวงแชร์หมายถึง วันไหนจะมีวงไหนจบบ้างนะคะอันนี้มันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราใช้ถ้าสมมุติว่าเราใช้อุปกรณ์เล็กๆนะคะมันก็จะจัดเรียงลงมาแบบนี้ตามความยาวนะคะอันนี้ก็จะเป็น วันที่กิจกรรมวงแชร์แบบนี้นะคะเดี๋ยวจัดเรียงเป็นแบบกว้างๆให้ดูก่อนนะคะ ถัดไปนะคะประวัติการใช้งานตรงนี้นะคะก็จะสามารถดูได้นะคะว่าใครเข้ามาในโปรแกรมเราบ้างมาทำอะไรลงชื่อเข้าใช้เรียกดูลูกแชร์ สามารถจัดเรียงได้นะคะตามหัวข้อของมันเลยนะคะอันนี้ใช้ปุ่มปิดยอดนะคะในรหัสวงแชร์วงที่เท่าไหร่นะคะลำดับมือที่เท่าไหร่นะคะเผื่อมีการทุ่มเถียงกันว่าเอ้ยใครนะมาทำอันนู้นอันนี้นะคะก็สามารถมาดูจากที่ประวัติตรงนี้ได้นะคะ